Haaix zanc dongh yie bieqc daaih daux gaux, yie haiz Ziouv nyei sing-qiex heuc yie. Maaih qiex fai nyei dorngx nyei hnyouv bun yie za'gengh haih baengh orn heuc yie, bungx yie nyei maengc bun Ziouv goux. Oix zuqc fungx nzengc lingh wuonh caux sin hnyouv, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu. Se gorngv naaiv benx Ziouv Singx Lingh nyei za'eix heuc yie, yie nyiemv bun Ziouv, sueih Ziouv nyei eix longx yie. Haaix zanc dongh yie bieqc daaih daux gaux, yie haiz Ziouv nyei sing-qiex heuc yie. Maaih qiex fai nyei dorngx nyei hnyouv bun yie za'gengh haih baengh orn heuc yie, bungx yie nyei maengc bun Ziouv goux. Oix zuqc fungx nzengc lingh wuonh caux sin hnyouv, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu.
Se gorngv naaiv benx Ziouv Singx Lingh nyei za'eix heuc yie. Yie nyiemv bun Ziouv, sueih Ziouv nyei eix longx yie. Haaix zanc dongh yie bieqc daaih daux gaux, yie haiz Ziouv nyei sing-qiex heuc yie. Maaih qiex fai nyei dongh nyei hnyouv bun yie za'gengh haih baengh orn. Heuc yie bungx yie nyei maengc bun Ziouv gox. Maaih qiex fai nyei dongh nyei hnyouv bun yie za'gengh haih baengh orn. Heuc yie bungx yie nyei maengc bun Ziouv gox. Heuc yie bungx yie nyei maengc bun Ziouv gox. Heuc yie bungx yie nyei maengc bun Ziouv gox.
พระบิดาในสวรรค์ ลูกเข้ามาหาพระองค์ในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ ด้วยหัวใจที่ถ่อมลงและแตกสลาย พระบิดา ลูกรู้ว่าหากปราศจากความบริสุทธิ์จะไม่มีใครเห็นพระองค์ได้ วันนี้ลูกจึงมาร้องทูลต่อพระองค์ ขอทรงโปรดชำระให้ลูกบริสุทธิ์ ชำระใจความคิดของลูกให้บริสุทธิ์ และตั้งลูกไว้เพื่อพระสิริของพระองค์ พระเยซูทรงอธิษฐานในยอห์นบทที่ 17 โปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงของพระองค์ พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง พระบิดา ขอชำระลูกด้วยพระวจนะของพระองค์ ขัดเกลาชีวิตและเปลี่ยนแปลงลูกทุกวัน ขจัดทุกความบาปออกจากชีวิตของลูก โปรดแยกลูกออกจากโลกที่ชั่วร้าย และโปรดชำระลูกให้บริสุทธิ์เหมือนพระองค์บริสุทธิ์ พระบิดา ลูกยอมต่อพระองค์ ถวายตัวแด่พระองค์ ตามพระวจนะที่กล่าวไว้ในโรมบทที่ 12 ข้อ 1 ถวายตัวแด่พระองค์เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ขอโปรดใช้มือ เท้า ตา ปาก และหัวใจของลูก เพื่อให้ทุกส่วนของลูกถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ลูกบริสุทธิ์จากภายใน เผาผลาญทุกความปรารถนาที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า ขอทรงหักทุกโซ่ตรวนของความบาป ทุกการเสพติด ทุกความอ่อนแอ และขอโปรดทำให้ลูกเป็นภาชนะที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานของพระองค์ พระบิดาทรงชำระลูกเหมือนทองและเงิน จนกว่าจะเห็นพระเยซูคริสต์ในตัวของลูกเท่านั้น พระบิดา ขอทรงชำระความคิดของลูกให้บริสุทธิ์ ให้ลูกคิดสิ่งที่บริสุทธิ์มีค่าและเป็นความจริง ชำระให้คำพูดของลูกบริสุทธิ์ ไม่ให้คำพูดชั่วร้ายออกจากปากของลูก แต่ขอให้มีคำพูดที่มีชีวิตและพระคุณเท่านั้น ชำระให้ใจของลูกบริสุทธิ์ ให้เต็มไปด้วยความรักและความเมตตาและการให้อภัย ขอชำระความปรารถนาของลูกให้บริสุทธิ์ โปรดให้ลูกหิวและกระหายความชอบธรรม และไม่ถูกล่อลวงไปสู่สิ่งที่ชั่วคราว โปรดให้ลูกมีวินัยในการเดินตรงไปตรงมา และประทานความเข้มแข็งในการปฏิเสธทุกความบาป พระบิดา โปรดให้ชีวิตของลูกส่องแสงเป็นความสว่างแก่ผู้อื่น โปรดให้ลูกบริสุทธิ์เพื่อให้ลูกสามารถอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์และสะท้อนความบริสุทธิ์ของพระองค์ในทุกสิ่งที่ลูกทำ เหมือนที่เปาโลประกาศไว้ใน 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อ 23 ขอให้องค์พระเจ้าแห่งสันติสุข ทรงให้ท่านเป็นคนบริสุทธิ์หมดจด และทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ ให้ปราศจากการติเตียน จนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเสด็จมา พระบิดา โปรดทำให้ลูกบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ ทั้งจิตวิญญาณจิตใจและร่างกาย ขอบคุณพระบิดา เพราะลูกรู้ว่านี่คือพระประสงค์ของพระองค์สำหรับลูกเพื่อให้ลูกบริสุทธิ์ ขอบคุณพระองค์ที่ทำให้ลูกแตกต่างด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์และเติมลูกด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ตั้งแต่วันนี้ลูกจะเลือกความบริสุทธิ์ ตั้งแต่วันนี้ลูกจะเลือกการเชื่อฟัง ตั้งแต่วันนี้ลูกจะเลือกที่จะใช้ชีวิตเป็นภาชนะที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ พระบิดาโปรดชำระลูกให้บริสุทธิ์ ปกป้องลูกและใช้ลูกเพื่อพระสิริของพระองค์ ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน